โปรแกรมจิตคำขอบคุณอันทรงพลังยามเช้า ฟังต่อเนื่อง 21 วัน ให้จิตมีพลัง ให้จิตสำนึกรู้คุณกตัญญูและผาสุก โดยเริ่มตั้งแต่รู้สึกตัวฝึกตัวเองอย่างมีสติ ให้อยู่ในห้วงความคิด คือคำว่าขอบคุณ นึกด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล อ่อนโยน จริงใจ และอบอุ่นที่สุด จากนั้นหายใจเข้ายาวๆ ช้าๆ หายใจออก ช้าๆ ยาวๆ ทำกี่รอบก็ได้ ที่คุณรู้สึกสบาย จากนั้นให้ฟังเสียงขอบคุณในคลิปนี้ พร้อมกับจินตนาการไปด้วย หากคุณมีเวลาไม่มากในยามเช้า คุณสามารถฟังเสียงนี้ไปกับพร้อมๆกับอาบน้ำทำภารกิจของคุณด้วยการระลึกจิตตาม เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันขอขอบคุณวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจที่มีค่า ขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายสมบูรณ์ครบ 32 ขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยมในร่างกายทุกส่วนในร่างกายฉัน ขอบคุณสมองที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างที่มองเห็นโอกาสดีๆในวันนี้ ขอบคุณหูของฉันที่ได้ยินเสียงทั้งภายนอกและภายในอย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งดีๆ พาฉันเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณแขนและมือของฉันที่หยิบจับทำงานได้อย่างตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณขาของฉันที่แข็งแรงและนำพาฉันไปทุกที่ที่อยากไป ขอบคุณอวัยวะของฉันที่ทำงานทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ของฉันที่ซ่อมแซมร่างกายของฉันได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ขอบคุณที่นอนอันอบอุ่น ขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัย และเติมพลังให้ฉันอย่าง เต็มเปี่ยม ขอบคุณชีวิตฉันที่เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ขอบคุณห้องน้ำอันสะดวกและสะอาดของฉัน ขอบคุณน้ำประปาที่ฉันสามารถใช้ได้ตลอดเวลา ขอบคุณของใช้ ในห้องน้ำทุกชิ้นที่ฉันใช้ได้อย่างเพลิดเพลิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สมาชิกเงินล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต ขอบคุณวันวิเศษของฉัน ขอบคุณวันนี้ฉันมีความสุขตลอดวัน ฉันได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปทางไหนก็สะดวกสบาย เป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่อง จากทุกคนที่ฉันต้องการ ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉัน ราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันเจริญขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ความมั่งคั่งร่ำรวยฐานะของฉันมั่นคงทุกวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์ อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้ด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับหนึ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากผู้รู้ ผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้แก่โลกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สำรองกายและจิตวิญญาณในพื้นที่อันอุดมสุขของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับภารกิจจากจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับพรอันเลอค่าจากสวรรค์ ฉันนำพรจากสวรรค์ออกมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตอันเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมย์กับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และเติมพลัง สร้างแรงบันดาลใจให้กับโลกในวันนี้ ขอบคุณอาหารทิพย์จากแม่โลกที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรักในวันนี้ ขอบคุณพลังชีวิตจากพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจของฉัน ให้ฉันอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลนำสู่ชีวิตฉัน ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ที่มอบกายอันทรงพลังและมีคุณค่าให้ฉัน ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อ แม่ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดความรู้ให้ฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณมหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉันอย่างสูงสุด ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานทุกคน ทุกธุรกิจของฉัน ที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมาและตลอดไป ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลก พ่อจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังตนกำหนดสากลจักรวาล ขอบคุณพลังแห่งรักบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมา ตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณ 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 ขอเริ่มเฉลิมฉลองให้กับชีวิตที่ยอดเยี่ยมและทรงคุณค่าของเราทุกคน